สวัสดีค่ะ มาพบกับเจฟอีกแล้วนะคะใน JaveL เจ๊บแอ่ว แน่วันนี้มีท่ามาให้ด้วย หลังจากที่เจฟอะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย ทุกคนก็เป็นคงจะเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหมก็คือชอบช้อปปิ้ง จากที่เจฟเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวนี่เห็นไหมฟูฟ้าอลังการแค่นี้ต้องจัดเต็มขนาดนี้ไหมถามจริง แต่ว่ามันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเราไม่รู้เราจะ match เสื้อตัวนี้กับเครื่องหัวอะไรดีแล้วเจฟก็เกิดไอเดียปิ้งมาว่าเฮ้ยแล้วทำไมอะเราไม่ให้ร้านเลือกมาให้เราเลย แล้วเราค่อยเอาสิ่งที่เราได้อะเอาไป match กับเสื้อเราดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เจฟก็เลยสั่งกล่องสุ่มมาแฮ่ๆต้องบอกก่อนเลยว่ากล่องสุ่มที่เจฟสั่งมาเนี่ยมันก็คือกล่อง 50 บาท ซึ่งข้างในเจฟยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยว่ามันเป็นยังไงมีของเยอะแค่ไหนทุกคน คือเราไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียวเรามาดูชมหน้าน้องกันดีกว่า นี่ชงแอฟสองกล่อง สั่งกล่องสุ่มมาจากร้าน
อินไพอินพายอิน
Inspire กว่าจะถูกขอโทษร้านนะคะร้านนี้นะคะมีใน Instagram แล้วก็มีใน Shopee ด้วย เรามาแกะกันเลยดีกว่า
เจ๊บอกก่อนเลยนะว่าเดียเจ๊สั่งมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ได้ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วจ้า
ปึ๊บ กล่องแรกของเรา นี่ เฮ้ยเธอ มันอู้ฟูและฟูฟ้ามากสุดๆ ชิ้นแรก โดนัท เฮ้ย เข้าเหมือนรู้งานว่าต้องเป็นอันนี้ นี่ เข้ากับเสื้อไหมสูตร อันที่สอง เป็นเซตเทาหรือเปล่านี่ก็เทาเหมือนกันเนี่ยเป็นโบแบบนี้นะคะ ถ้าอยากติดแบบอลังการก็ต้องติดแบบนี้พืบ เป็นไงคะ ต่อไปอันที่สามอันนี้เป็นโบมผูกผม อันที่สี่อันนี้เป็นสีทอง โบมัดผมนะ อันที่ห้าสีชมพูฟิวติดไว้ก่อน
1 2 3 4 5
อันที่หกนี่เป็นโดนัทวงเล็กสีดำหลายจุด อันที่เจ็ดนะ อันที่แปดคุณเชอรี่เชอรี่อ่ะถูกไปเลยอ่ะบ้าบอ สวยงาม อันที่เก้าเป็นยางมัดผมแหละเป็นโบสีเขียว10เป็นหัวใจ love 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 เขาไหมเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11นะคะ เป็นที่คาดผมอะที่เวลาแต่งหน้าเราแบบฟืบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เลย หมดแรกกล่องแรกนะคะ เราไปกล่องที่2กันเลย มาแล้วค่ะ นี่คือกล่องที่2เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจ้า พูดเลยว่า หวานแหววแน่เป็นไงสวยงาม อันแรกสีชมพูเธอมันอันใหญ่เท่าหน้าเลยจ้าลองหนึ่ง อันที่สองอ่ะติดไป ไม่มีใครหาว่าเราบ้านนอกจากตัวเราเอง เหมือนนางเอกหนังจีนเลยอะเป็นไง ทุ่งจ่องจ่องจ่อง อันที่สามอันนี้เป็นอะไรอะฉันดูไม่ออกเด้ออันที่สี่อันที่ห้าจ้าอันที่ห้าเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะอันที่หกเป็นโบกิ๊บกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลย
1 2 3 4 5 6
เนี่ยเป็นคนขี้ลืมตัวที่หกอันที่เจ็ดอันเมื่อกี้เลยแต่นี้เป็นสีดำอันที่แปดโบผูกผมสีดำจ้า อันที่เก้าเป็นยางมัดผมเป็นคุณโดนัลด์ดักอ่ะ นี่เมื่อกี้อันที่เท่าไหร่แล้วนะขอเอฟเฟกต์วิญญาณออกจากร่าง จำเลขไม่ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9
อันที่10เป็นคุณแตงโมจ้าแตงโมว่ายแม่แตงโมร่วงอันที่11อันเนี้ยเราว่าเราได้ใช้ยางมัดผมที่เป็นสปริงเป็นอะไรที่เราชอบที่สุดเลยจ้าแม่เราจะได้มากล่องละ11อันเรามาดูกันดีกว่าในภาพรวมว่าเราได้อะไรมาบ้าง ค่ะแล้ววันนี้นะคะเจฟก็มาเปิดกล่องเสร็จเรียบร้อยแต่งตัวให้มันมิกเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ ไว้ติดตามคลิปหน้าว่าเจฟจะเอาอะไรมาพาทุกคนไปช้อปปิ้งสมกับชื่อ JaveL อันนี้คือ L ไหน L ช้อปปิ้งออนไลน์มาติดตามเจฟในคลิปหน้าคลิปนี้ดีกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็ได้ส่วนร้านที่เจฟซื้อมานั้นเดี๋ยวเจฟจะขึ้นไว้ด้านล่างไม่งั้นก็ขึ้นไปเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า